ดวงความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ทางด้านความสัมพันธ์ หากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะราบรื่นมากขึ้น อาจมีกิจกรรมร่วมกันที่สร้างความประทับใจให้แก่กันและกัน ทางด้านโอกาสสำหรับคนที่ยังโสดอาจมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจเข้ามาเติมเต็มชีวิต ทางด้านความรู้สึกความรู้สึกมั่นคงในความรักจะเพิ่มมากขึ้น ทำให้รู้สึกอุ่นใจและมีความสุข สิ่งที่ควรระวัง หนึ่ง ความหึงหวง อาจมีอาการหึงหวงมากเกินไปเล็กน้อย ควรให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันบ้าง สอง การคาดหวังมากเกินไปการคาดหวังในสิ่งที่เกินจริงอาจทำให้ผิดหวังได้ เคล็ดลับเสริมดวงความรัก หนึ่ง ทำบุญการทำบุญจะช่วยให้จิตใจสงบและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สอง ดูแลตัวเองการดูแลตัวเองให้ดูดีจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดคนอื่น สาม สร้างความประทับใจทำสิ่งดีๆให้กับคนรักอยู่เสมอ สี่ เปิดใจรับฟังฟังความคิดเห็นของคนรักอย่างตั้งใจ ทางด้านสีมงคลสีแดง ชมพู ทางด้านทิศมงคลทิศตะวันออก